เฮ้ยทำไมเราทำยังไงดีวะเนี่ยทุกคนคือตอนเนี้ยผมอะกลายเป็น skeleton แล้วผมกลับไปร่างเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อะหลังจาก part ที่แล้วผมก็ดีใจนี่แหละที่ได้แกล้งเจ้ายักษ์แต่ตอนนี้ดิโอ้ย ทำไงดีวะเนี่ยทุกคนคือไม่รู้ผมต้องทำยังไงอะไม่รู้จะทำไงถึงจะล้างไอสถานะนี้ได้ทุกคนตอนเนี้ยเราเหลือแค่โครงกระดูกแล้วทุกคนแล้วตัวเราร่างเนื้อเรามันหายไปแล้วอะไม่นะเหลือแต่อาหารทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนวันนี้ผมต้องทำให้ตัวเองกลับกลายเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อะตอนนี้คือไอ้เจ้ายักษ์มันก็หายไปไหนไม่รู้อะทุกคนดูนี่สิคือแบบตอนนี้ผมอยู่คนเดียวในบ้านน่ะแล้วผมไม่รู้จะพึ่งพาใครแล้วอะผมทำไงดีทุกคนเนี่ยทำได้แค่ยิงธนูยิงไปยิงมาเฮ้ยทำไงดีวะเนี่ยเออว่ะคือผมได้ข่าวว่า Minecraft เนี่ยถ้าเราแบบกินนมแบบมันจะล้างสถานะนี่มาใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปล้างสถานะโดยการกินนมเดี๋ยวทุกคนแต่ตอนนี้เราไม่มีถังใส่นมอ่ะเดี๋ยวเราไปเอาถังใส่นมมากินดีกว่าถ้าเรากินมันคงกลับมาเป็นเหมือนเดิมแน่ๆเลยผมว่านะทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปเอาถังนมที่บ้านทดลองดีกว่านะครับทุกคนนะไม่รู้ว่าถังมันจะมีหรือเปล่าแต่ถ้านมนี่เราต้องไปเอาจากวัวที่อยู่ข้างนอกทุกคนต้องไปขโมยเอาโอ้ตรงนี้เอ้ยมีเงินอยู่มีเงินใช้ได้นี่โอ้นี่ไงถังนมโอเคเรียบร้อยทุกคนอ่าไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเอาถังไปใส่นมดีกว่าแล้วก็กินดูนะครับว่าเราจะกลับกลายไปเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะถ้ามันกลับกลายมาเป็นเหมือนเดิมก็ดีแล้วครับทุกคนนะเออเราจะได้กลับมาเป็นปกติทุกคนดูดิสิคือร่างมันน่าเกลียดมากเลยถ้าเราไปตลาดนี่คนต้องตกใจมากๆแน่ๆเลยแบบประมาณว่ามีปีศาจหรือว่าผีกระดูกเนี่ยมาเดินเล่นอยู่ในตลาดเลยแบบเนี้ยมันใช่ใช่ทุกคนเนี่ยเนี่ยเอ้ยเนี่ยโอ้วัวเพียบเลยโอเคทุกคนเราต้องย่องๆไปใช่ไหมย่องไปให้คนเห็นหรือเปล่านะโอเคโอเคแอบแอบไปแอบไปนั่นลุงเขาไม่เห็นหรอกคือถ้าเราโผล่ไปเพื่อแบบตลาดแตกตื่นแน่ๆเลยคนต้องแตกตื่นมากๆแน่ๆเลยไปเดี๋ยวเราอ้อมไปทุกคนเราต้องอ้อมไปเอานมวัวนะครับทุกคนนะเราต้องขโมยนะเพราะว่าวัวพวกนี้มันเป็นของคนอื่นนะครับทุกคนมันไม่ใช่ของของเรานะโอเคต้องขโมยก่อนเราต้องอยู่ไกลไว้นะครับผมนะเผื่อคนในตลาดเห็นแล้วก็คิดว่าเราจะแบบไปกินวัวเขาโอเคย่องๆไปทุกคนย่องๆไปนี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออโอเคเจ้าวัวตัวนี้ขอนมหน่อยนะจึ๊บดีไปไปทุกคนเรากลับบ้านก่อนดีกว่าเออเดี๋ยวค่อยไปกินนะครับทุกคนนะเราจะไปดูก่อนว่าถ้าเรากินแล้วมันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าแล้วก็ไก่ยักษ์พวกนี้โอ้ดูไข่ยังยักษ์อะทุกคนไข่ใหญ่มากเลยเดี๋ยวเราจะลองกินดูนะครับว่ามันจะกลับกลายเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับทุกคนนะผมอยากให้มันเป็นเหมือนเดิมมากๆเลยอะโอเคทุกคนกินก่อนกินก่อนกินก่อนเฮ้ยจึ๊บทุกคน เป็นไหมอะ ทุกคนมันไม่เป็นเหมือนเดิมอ่ะมันไม่ล้างสถานะผิดปกติของเราได้ทุกคนดูดิสิเรายังเหมือนเดิมมาทุกคนหรือว่าเราต้องกินแก้วสองว่าอีกอีกแก้วนึงอีกแก้วนึงแล้วกันอีกแก้วนึง <laughs> คือแบบเฮ้ยผมมากินอยู่นู่นเลยแล้วกันทุกคนนะไม่ต้องเอามาแอบกินละให้ตายเถอะหรือว่าเราต้องกินแก้วที่สองแน่ๆเลยทุกคนมันไม่ใช่ทุกคนนะมันต้องกลับกลายเป็นเหมือนเดิมไม่ใช่หรอทำไมอ่ะอีกทีอีกทีอีกทีนี่กินอยู่นี่เลยแล้วกันทุกคนนี่เฮ้ยจึ๊บเป็นไหมไม่เป็นอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงกิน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  เฮ้ยไม่กลับเป็นนะทุกคนอีกทีนึงดิอันนี้ที่สุดท้ายแล้วทุกคน เฮ้ยมันไม่เป็นนะทุกคนผมควรทำไงดีอะคือตอนนี้ผมกลายเป็นกระดูกตลอดชีวิตไปเลยเหรอเนี่ยไม่นะทุกคนช่วยผมด้วยตอนนี้ผมกำลังจะเป็นกระดูกตลอดชีวิตผมจะไม่ใช่คนแล้วทุกคนไม่ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยทุกคนผมควรทำไงดีเนี่ยเออผมทำไงดีอะเออทุกคนผมควรทำไงดีเนี่ยผมจะทำไงมันหายอะผมอยากหายเฮ้ยเจ้ายักษ์มันมาเหรอ
ฮ่าฮ่า ฉันได้ของวิเศษมาแล้ว
เฮ้ยอะไรอะ
นี่แก ไอตัวที่มันแกล้งฉันเมื่อวานฉันจะฆ่าแก
เฮ้ยมันมันเป็นอะไรอะทุกคนมันได้อะไรมาทุกคนมันน่าจะได้ดาบอะไรสักอย่างทุกคน
ฉันจะหักคอแก
เฮ้ยไม่นะ ทุกคนถ้าเราออกไปหามันตอนเนี้ยคือมันมันไม่รู้แน่ๆเลยว่าเป็นเราทุกคนแล้วมันจะใช้ดาบนั้นฟาดเราทุกคนเฮ้ยต้องทำไงก็ได้ให้หายทุกคนนะทำไงดีอะโอเคทุกคนไปเราต้องออกไปก่อนแล้วกันทุกคนนะทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้ไอ้เจ้ายักษ์ไอ้เจ้ายักษ์ไม่ต้องฆ่าเราแน่ๆเลยถ้ามันเห็นเราอะว่าเรามันเป็นสิ่งแปลกปลอมของบ้านหลังนี้ดูดิเรามีแต่กระดูกทุกคนทำไงดีอะเดี๋ยวเราต้องไปตลาดเออไปถามลุงดีกว่าว่ามันมีวิธีแก้หรือเปล่าเออว่ะเออว่ะไปทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปตลาดนะครับทุกคนนะโอ้โหไม่รู้ว่าเฮ้ยอะไรเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยนี่แกนี่หว่าตัวประหลาด
เฮ้ยไม่นะโอ้ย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 ทุกคน
ที่มันแกล้งฉัน นี่นะ นี่นะ
อุ้ยไอ้เจ้ายักษ์มันเห็นเราเห็นไหมทุกคนมันโจมตีเราเลย
แกออกมาเดี๋ยวนี้นะแกออกมาเดี๋ยวนี้กวนฉันอยู่นั่นแหละ
ทุกคน นี่ไปแล้ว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 ทุกคนโอเคเฮ้ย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 โอ้ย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 ้ทุกคน
เอามาเดี๋ยวนี
อุ้ย
ออกมาเดี๋ยวนี้
ตายเถอะโอ้โหโอเคทุกคนเราต้องยอมต้องยอมให้ชาวบ้านแตกตื่นให้เจ้ายอมเจ้าชาวบ้านแตกตื่นให้ดูดิไอ้พวกนี้แบบโอ้โหกลัวกลัวใหญ่เลยนี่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 ลุงลุงลุงคือตอนเนี้ยผมไปกลายเป็นตัวนี้ไปแล้วผมหลังจากที่ผมทำสูตรยาลุงอ่ะมันมีวิธีแก้หรือเปล่าเฮ้ยฉันไม่รู้จักแก ฉันไม่รู้จักแกไอ้ตัวประหลาดไอ้ตัวผีไอ้ตัวโง่ๆฉันไม่รู้จักแกหรอกนะออกไปไกลจากร้านฉันเดี๋ยวลูกค้าฉันหนีหมดออกไปเลยไอ้ตัวประหลาดลุงจำผมได้ไหมเนี่ยลุงคือผมที่ซื้อสูตรเมื่อวานไงเฮ้ยฉันจะซื้อสูตรเมื่อวานอะไรเล่าฉันไม่รู้จักแก ซื้อสูตรเมื่อวานเหรอคุณคุณนะอย่าบอกนะว่าไอ้หนุ่มคนนั้นที่ซื้อหนังสือลุงไปอ่ะใช่แล้วครับลุงคือตอนเนี้ยผมใช้อ่านหนังสือลุงแล้วก็ทำปรุงยาแล้วเลยกลายเป็นตัวเนี้ยลุงเลิกแตกตื่นได้แล้วลุงเนี่ยคือผมกลายเป็น skeleton ไปแล้วเนี่ยคือต้องทำไงมีวิธีแก้หรือเปล่าวะโอ้วิธีแก้ก็เหรอพอดีเลยฉันเพิ่งทำยามาเสร็จนะมันเป็นยาวิธีแก้นะแกมีตังค์ซื้อหรือเปล่ามันค่อนข้างแพงเลยนะไหนลุงดูดิโอ้โห ไอ้นี่อันนี้เหรอลุงโอ้โหทุกคนดูนี่สิอันนี้คือยาที่แบบถ้าเรากินแล้วมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมใช่ไหมใช่ไหมลุงฮะอันเนี้ยโอ้ใช่แล้วยานี้นี่แหละคือยาที่วิเศษมากๆมันทำให้กลับกลายเป็นสภาพทุกสิ่งกลับกลายเป็นเหมือนเดิมแกก็จะกลับกลายเป็นมนุษย์เหมือนเดิมยังไงล่ะเอาลุงแล้วทำไมมันแพงขนาดเนี้ยคือมันแพงกว่าหนังสือปรุงยาอีกแล้วเนี่ยคือมรกตห้ากองผมไม่มีตังค์ซื้อหรอกถ้าแกอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมแกก็ต้องหาเงินมาให้ลุงแล้วลุงก็จะขายให้เข้าใจไหมถ้าแกไม่มาหามาแกจะกลายเป็น skeleton ตลอดไป โอ้ลุงทำไมลุงให้ผมฟรีก่อนไม่ได้เหรอเดี๋ยวผมหาเงินมาคืนได้ให้นะได้ไหมอ่ะได้ไหมอ่ะไม่ได้แกต้องจ่ายสดงดติดหนี้สินฉันไม่ชอบโอโอเคครับลุงโอเคเดี๋ยวผมไปหาเงินมาแล้วกันนะคือทุกคนคือตอนเนี้ยลุงเขาอ่ะเออทำยาไปแล้วทุกคนเป็นยาแก้ให้เราแบบกลับกลายเป็นคนเหมือนเดิมอ่ะเอ๊ะเดี๋ยวเหมือนคุณคุณว่าอันนี้ผมถามจริงเถอะลุงวางแผนไว้ปะเนี่ยอุ้ยไม่ได้วางแผนหรอกนะแผนอะไรลุงไม่รู้เรื่องทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเออเดี๋ยวผมไปหาตังค์ก่อนแล้วกันนะลุงนะเฮ้ยทุกคนคือตอนเนี้ยคือผมงงมากเลยไอ้ลุงมันให้สูตรผสมเรามาไว้ทุกคนเออแล้วทำไมมันมียาตอนที่แบบเราทำสูตรผสมเสร็จอะคือทุกคนสงสัยปะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยอันนี้แล้วกันเดี๋ยวลุงเขาไม่ขายให้เรานะเราไปซื้อก่อนซื้อเสร็จค่อยถามลุงแล้วกันทุกคนค่อยข่มขู่ก็ได้เฮ้ยเหมือนมันแบบมันวางแผนไว้อะไอ้ลุงคนเนี้ยให้ตายเถอะนะโอ้โหเอ้ยเดี๋ยวนะลุงนะเดี๋ยวผมไม่ผมแก้พิษเสร็จก่อนละกันทุกคนโอ้ยผมรู้สึกว่าไอ้ลุงมันรู้สึกว่าเอาเปรียบเรามันแพงมากเลยคือหนังสืออะทุกคนเล่มมันละยี่สิบบาทเองนะเว้ยแล้วแบบยาอะไรเนี่ยหัวมรกตห้ากองคือแบบมันต้องรวยมหาศาลขนาดไหนถึงจะมีเงินซื้อทุกคนเออนี่แหละแล้วผมต้องทำไงดีวะเนี่ยจะไปหาสูตรยาอะไรแบบเนี้ยเออผมยังได้สูตรยามาทำเองดีกว่ามั้งน่าจะน่าจะถูกกว่าด้วยแต่ไม่รู้ว่าผมจะไปหาจากไหนอะเออแต่ผมก็ต้องซื้อลุงก่อนละกันทุกคนตอนเนี้ยเพราะว่าถ้าเราไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไอ้เจ้ายักษ์ก็ต้องไล่ฆ่าเราไอ้พวกคนในตลาดก็ต้องแตกตื่นเพราะว่าเราเป็นปีศาจกระดูกทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเอาเงินที่บ้านก่อนแล้วกันโอ้ยผมนี่เซ็งอย่างเลยนะ โอ้เงินก็จะพอหรือเปล่าก็ไม่รู้ทุกคนเลยคือจำได้ป่ะว่าเงินในกล่องเรามีกี่อันอะนั่นแหละปัญหามีเท่าไหร่อ่ะโอ้มีสามกองอีกสิบสามอันเราขาดเนี่ยทุกคนนะมีไหมในนี้ก็ไม่มีไม่มีเลยโอ้โหไม่มีเลยทุกคนบ้านหลังนู้นก็ไม่น่าจะมีทุกคนเลยโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราเอางี้แล้วกันทุกคนนะเราต้องขึ้นไปบนบ้านเพื่อไปขโมยเงินเจ้ายักษ์ไปยืมก่อนแล้วกันทุกคนนะมันขาดแค่ประมาณสองกองเองอ่ะเออเพื่อที่จะไปซื้อไอ้ของจากลุงอ่ะทุกคนไปซื้อยาจากลุงอ่ะไม่งั้นเราตายแน่ๆเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวต้องขึ้นไปขโมยเงินเจ้ายักษ์สักพักหนึ่งแล้วกันทุกคนนะไม่งั้นนี่เราจบสิ้นแน่ๆเลยทุกคนไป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 เออเจ้ายักษ์มันอยู่ไหนเนี่ยไอ้เจ้ายักษ์โอเคโอเคไอ้เจ้ายักษ์มันหายไปแล้วทุกคนไปถ้าเราเจอไอ้เจ้ายักษ์นี่เราต้องรีบหนีเลยนะเพราะว่ามันคิดว่าเราเป็นปีศาจมันต้องไล่ฆ่าเราแน่ๆเลยไอ้เจ้ายักษ์ขนาดเราเป็นคนปกติมันยังไล่ตีเราแทบตายเลยอันนี้เป็นปีศาจมันน่าจะฆ่าเราทันทีเลยทุกคนเลยไปไปขึ้นไปข้างบนดีกว่านี่ทุกคนน้องเจ้ายักษ์เรามาถึงแล้วโอเคมีหรือเปล่านะเฮ้ยเจ้ายักษ์มันขึ้นมาโอ้โหตกใจหมดโอ้โหมันไม่เห็นเรา
อ๋อ เดี๋ยวฉันมาตรวจดูห้องก่อน ว่าไอ้ปีศาจนั้นมันอยู่หรือเปล่า
อุ้ยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยมันรู้ว่าเราอยู่นี่เหรอเนี่ยไม่นะ
ฉันจะฟาดแกให้
เออทุกคนดูดิมันไปแล้วไปแล้วโอเคโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปตรงนี้ก่อนแล้วกันทุกคนแล้วจะขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิมทุกคนนะนี่ทางนี้เลยทางลัดของเราทุกคนโอเคขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปนี่แหละนี่แหละเจ้ายักษ์ก็น่าจะตรวจห้องนี้ยาวๆเลยทุกคนเราไม่รู้ว่ามันจะมาตรวจนานขนาดไหนเราต้องหาทางไปให้ได้เฮ้ยเจ้ายักษ์มันเข้ามาเลยทุกคน
เฮ้ยมันอยู่นี่หรือเปล่านะ
เฮ้ยมันโอ้โหมันตรวจเราแบบเข้มงวดเลยทุกคนนะโอ้โหมันน่าจะเกลียดเรามากเลยเฮ้ยที่นอนอะไรวะเนี่ยช่างมันเถอะช่างมันเถอะไม่เป็นไรโอเคเราลงไปข้างล่างเฮ้ยจ๊บปุ๊บ
อยู่ตามซอกนี้หรือเปล่า
เฮ้ยจ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอเคเออไม่รู้ว่าเจ้ายักษ์มันจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวมันจะมาเห็นตรงนี้หรือเปล่ามันคงไม่รู้หรอกว่าเราอ่ะจะมาขโมยเงินมันทุกคนเฮ้ยทุกคนโอ้ยมันมาตรวจมันมาตรวจ โอเคโอเค
ใต้โต๊ะมีไหมนะ
โอ้ ยทุกคนทุกคนทุกคนอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้แบบโผล่หัวโผล่มาพอดีเลยขโมยก่อนขโมยก่อนเรากดประมาณสองอันพอละอะเอาแค่นี้พอทุกคนโอเค เออไปแล้วเว้ย
เออไอตัวนี้ฉันรู้นะว่าแกอยู่ไหนดิ
ตัวใหญ่เลย ไปแล้วกูกูไปแล้วทุกคน
ออกมา
เฮ้ยมันเดินผ่านไปแล้ว เฮ้ยทุกคนเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เออมันอยู่ไหนของมันนะ
เออเราไปอีกห้องแล้วกันนะทุกคนนะ
โอ้ย
ทุกคนเมื่อกี้มันเกือบเจอเราแล้วทุกคนเราต้องแอบมาฝั่งนี้แล้วกันทุกคนนะไม่งั้นนี่มันตรวจทุกซอกทุกมุมตรงนั้นแน่ๆเลยคือต้องลงไปข้างล่างทุกคนไปเลยไปเลยไปเลยนี่มันอยู่ไปเนี่ยมันอยู่ไปเนี่ยเดี๋ยวเราขอดูก่อนอุ้ยโอเคมันตรวจดูตรงนั้นทุกคนไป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 เลยไปเลยไปเลยไปเลยนี่นี่ไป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 ทุกคนเดี๋ยวลงไปไไปก่อนแล้วกันทุกคนแล้วต้องรีบไปกลับไปตลาดแล้วรีบไปซื้อลุงทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่นะมันเจอเราเหรอเนี่ยโอ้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 ยไอ้เจ้ายักษ์
ไอ้นี่มันไอ้ตัวปีศาจ นี่นะมันจะกี้แกหาฉันใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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 
ฮะ
นี่แน่ยิงไม่โดนยิงไม่โดนเกือบแล้ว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 เฮ้ยมันโอ้ยมันวิ่งผ่านไปแล้ววิ่งผ่านไปแล้ว
เนี่ยไอ้ตัวน่ารำคาญ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ออกมาเดี๋ยวนี้นะแกอยู่ไหนนี่
อี ยิงไปเลยยิงไปเลย
แกออกมาสิ ออกมา ฉันจะตีแกให้
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ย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 ทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้ปีศาจ ไอ้ปีศาจ นี่นะ
ทุกคนเราต้องรีบไปทุกคนไม่งั้นเราตายแน่ๆเลยเรารีบไป
ฉันรำคาญแกที่สุด ออกไปจากบ้านฉันนะ
ทุกคนเราใกล้ถึงแล้วเว้ยมันมาดักข้างหน้าไม่น่าเราต้องยิงมันก่อนเราต้องยิงมันก่อน
แก ออกมาเดี๋ยวนี้
เออเออยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลย
โอ๊ยโอ๊ย
นี่ไงโอ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ยโอ้ย
นี่แกไอตัวน่ารำคาญ
โอ้ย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 แล้วโอ้ยเราไปไม่ได้ทุกคนมันดักเรา
นี่ ไอตัวน่ารำคาญออกมาเดี๋ยวนี้นะ
โอเค เฮ้ยมันไปไหนวะเนี่ยโอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนโอ้โหมัน
ออกมา
นี่ไง นี่จะยิงแกะนี่ไงไปแล้วเว้ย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 โอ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 เค
ออกมาเดี๋ยวนี้ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ไอตัวน่ารำคาญออกมาเดี๋ยวนี้นะแก
อีแดนี่แดจะจะยิงแกจะตายคนเหมือนเราจะรอดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนโอเคเฮ้ยนี่ไงเจ้ายักษ์นี่ยิงไปเลยเฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยฉันกำลังจะตาย
เฮ้ยมันไปแล้วทุกคนโอเค
โอ๊ย
ไอ้ตู่ทุกคนเกือบไม่รอดแล้วทุกคนนะดีนะเราออกมาได้ทุกคนนะไปไปไปเดี๋ยวเราเข้าไปหาลุงดีกว่าลุงครับผมมาซื้อแล้วลุงลุงลุงอยู่ไหนเนี่ยนี่ผมมาซื้อแล้วนี่มรกตห้ากองเอาไปเลยเอาไปเลยครับเอาไปเลยนี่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 โอเค ทุกคนในสุดเราก็ได้ยาแล้วทุกคนนะเดี๋ยวเรากลับไปกินที่บ้านดีกว่าทุกคนนะตรงนี้มันไม่น่าปลอดภัยอ่ะเผื่อเจ้ายักษ์มันไม่เห็นเราโอเคโอเคไปไปเดี๋ยวเราไปกินที่บ้านทดลองดีกว่าโอ้ยเกือบไม่รอดซะแล้วทุกคนโอ้ยถึงสักทีทุกคนก่อนจะวิ่งมาถึงโอ้ยวันนี้ทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้วะทุกคนนะโคตรเหนื่อยเลยทุกคนนะเดี๋ยวผมขอตัวนอนก่อนละกันนะครับทุกคนเพื่อที่เราจะได้กินยาในวันพรุ่งนี้เพราะว่าถ้าเรากินวันนี้ไม่รู้ว่ามันจะหายตอนไหนอ่ะเดี๋ยวผมขอนอนก่อนละกันทุกคนผมเหนื่อยมากละเออเราไม่มีแรงกินยาเลยทุกคนไปนอนก่อนดีกว่าโอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ยทุกคนโอ้ยถึงเวลาที่เราจะกินยาแล้วสินะโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาฝาดไปเนี่ยเราล้างหน้าก่อนล้างหน้าดิเฮ้ยใช่ปะวะเฮ้ยเอาแล้วทำไมเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมอ่ะแล้วแล้วยาเนี่ยยังไม่กินเลยนี่หรือว่าเราระเบอจิบยาไปหน่อยนึงไม่น่าใช่เพราะว่าขวดก็ยังไม่เปิดเลยทุกคนมันจะมาระเบอเปิดขวดได้ยังไงหรือว่าไอ้ลุงคนนั้นมันหลอกเอาเงินเราเนี่ยไม่น่าทุกคนควรเราต้องไปหาลุงก่อนไปถามลุงดิทำไมลุงมันทำอย่างเงี้ยทุกคนคือทำไมเราหายเองได้อะไม่นะทุกคนเดี๋ยวเรารีบไปที่ตลาดแล้วไปหาลุงทุกคนไอ้ลุงจะเสียตั้งห้ามรกตตั้งห้ากองไอ้ลุงเฮ้ยทุกคนไม่นะคือทุกคนดูดิลุงมันหายไปแล้วมันชิ่งหนีเราไปแล้วทุกคนเฮ้ยโอ้ไอ้ลุงคนชั่วให้ตายเถอะโอ้โหหลอกเราปรุงยาแล้วเราก็กลายเป็น skeleton แถมมาขายยาปลอมให้เราอีกยาอะไรก็ไม่รู้ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวผมขอกินดูดิมันคือยาอะไรอะ เป็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอย่าบอกนะแค่ยาโกโก้ยาปลอมเหรอโอ้ยลุงอย่าให้ฉันเจอแกนะไอ้คนเดียวโอ้โหดูดิทุกคนโอ้โหผมไม่คาดคิดเลยว่าคนแก่คนนี้มันจะโกงเราแล้วมันก็หนีไปแล้วทุกคนมันชิงมรกตตั้งห้ากองเราไปแล้วอ่ะโอ้ยให้ตายเถอะแล้วต้องไปขโมยเงินเจ้ายักษ์แล้วก็เงินของเราอ่ะหมดทั้งตัวเลยทุกคนตอนเนี้ยเหลืออยู่สิบสามบาทสุดท้ายโอ้โหไม่น่าเลยทุกคนผมนี่เซ็งมากเลยผมโดนไอ้ลุงมันหลอกอ่ะไม่นะโอ้ยทุกคนไปเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนแล้วกันทุกคนนะโอเคครับทุกคนนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมต้องไปตามหาไอ้ตัวลุงคนนั้นน่ะมันโกงของผมมาทุกคนดูสิมันขายยาปลอมให้ผมอ่ะและไอ้ยาสูตรลับของมันอ่ะมันหมดฤทธิ์เองได้ทุกคนแค่เรานอนน่ะโอ้ยเซ็งมากเลยทุกคนโอเคครับทุกคนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันทุกคนไม่รู้ว่าผมจะตามหาลุงแล้วฆ่ามันได้หรือเปล่านะผมแค้นมากเลยเนี่ยโอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับทุกคนผมขอกลับไปอยู่ที่บ้านแล้วโอ้ยเซ็งว่ะ